สวัสดีครับ ผมนาย Tawan Sriyaphai FC01 เลขที่ 17 นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรภณ หนอนแก้วอยู่ชั้น FC01 นะครับ วันนี้ เลขที่ 13 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทความของ Steve jobs นะครับ ก็จากบทความของ Steve jobs นะครับ เกี่ยวกับความรักและการสูญเสียนะครับ Steve jobs เขาได้กล่าวว่านะครับ ผมเป็นคนโชคดีที่ค้นพบงานที่ผมรักตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ กับเพื่อนของเขานะครับที่ชื่อวอตนะครับ แล้วก็ได้ก่อตั้ง Apple ในโรงรถของพ่อและแม่ของเขานะครับ ตอนเขาอายุ 20 ปีนะครับ และเขากับวอตนะครับทำงานกันหนักมากนะครับ ภายใน 10 ปี Apple สามารถขยายจากเขากับวอตแค่ 2 คนนะครับ ในโรงรถ เป็นบริษัทมูลค่ามากกว่า 2,000 ล้านเลยนะครับ ก็เหรียญที่มีพนักงาน กว่า 4,000 คนนะครับ ตอนนั้นเขาเพิ่งเปิดตัวผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขาเครื่อง Macintosh 1 ปีก่อนหน้าที่ผมจะอายุ 30 ปีนะครับ แล้วผมก็ถูกไล่ออกทำยังไงคนเรา ถึงได้ถูกไล่ออกจากบริษัทที่เราก่อตั้งเองกับมือนะครับ และเมื่อ Apple โตขึ้นนะครับ เราก็จ้างคนที่เราคิดว่าเก่งมากๆ มาช่วยบริหารบริษัทนะครับ ปีแรกเหตุการณ์ก็ราบรื่นดีนะครับ แต่หลังจากนั้นวิสัยทัศน์ของเราก็เริ่มแยกทางกันนะครับ จนในที่สุดเราก็ไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็เมื่อถึงจุดนั้นนะครับ คณะกรรมการเลือกอยู่ข้างเรานะครับ ผมก็เลยถูกไล่ออกตอนอายุ 30 นะครับ แล้วก็ออกแบบเป็นข่าวดังมากด้วยในพริบตา สิ่งที่ผมทุ่มเทให้ในชีวิตวัยผู้ใหญ่ของผมก็แตกสลายไปนะครับ มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจผมมาก ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับ ทำให้เจ้าของธุรกิจรุ่นก่อนผิดหวังรู้สึกว่าทำไมผมถึงผลักตกตอนที่เขากำลังหยิบยื่นมันมาให้ผม ผมไปพบเดวิดแพ็กการ์ดกับบ๊อบนอยนะครับ เพื่อขอโทษพวกเขาที่ทำมันพังนะครับ ผมเป็นตัวอย่างของความล้มเหลวที่โด่งดัง ช่วงหนึ่งผมคิด ว่าจะหนีไปในวงการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปผมก็เริ่มคิดได้อย่างช้าๆว่าผมยังรักในสิ่งที่ผมทำอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้น Apple ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนี้เลย ผมถูกไล่ออกแต่ผมยังมีความรักอยู่ นั่นทำให้ผมตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าการถูกไล่ออกจาก Apple กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เกิดผมได้ ภาระอันหนักอึ้งจากความสำเร็จแปรเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกเบาสบาย เมื่อผมกลับกลายเป็นมือใหม่ที่มีความเชื่อมั่นน้อยลง มันทำให้ผมมีอิสระที่จะเข้าสู่ช่วง วัยรุ่น ผมมีความสร้างสรรค์ที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิต ในช่วง 5 ปีหลังจากนั้นนะครับ ผมก่อตั้งบริษัทชื่อ Next อีกบริษัทชื่อ Pixar นะครับ และตกหลุมรักผู้หญิงมหัศจรรย์คนหนึ่ง ซึ่งต่อมากลายเป็นภรรยาผม ชื่อ Pixar จากภาพยนตร์ขนาดยาวที่เป็นการ์ตูนอนิเมะล้วน เรื่องแรกของโลกคือ Toy Story นะครับ และตอนนี้เป็นสตูดิโอแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก หนึ่งในเหตุการณ์พลิกผันอันน่าพิศวงคือ เมื่อ Apple ซื้อกิจการของ Next กลับคืนสู่ Apple และเทคโนโลยีที่พัฒนาที่ Next ก็กลายเป็นหัวใจของ Apple ยุครุ่งเรืองในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ลอรีและผมก็มีครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกัน ผมเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นเลยถ้า Apple ไม่ไล่ผมออก แม้มันจะเป็นยาที่ขมมาก แต่ผมก็คิดว่าเป็นยาที่คนป่วยต้องการพอดี บางครั้งชีวิตก็กระแทกเราเหมือนอิฐ อย่าเสื่อมศรัทธานะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งเดียวที่ทำให้ผมผ่านช่วงนั้นมาได้คือ ความรักในสิ่งที่ผมทำ น้องๆต้องหาสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ ผมหมายถึงทั้งงานและคนรัก เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตเราจะหมดไปกับการทำงาน วิธีเดียวที่จะทำให้เรามีความสุขกับการทำงานคือ เมื่อเราทำงานที่ยอดเยี่ยม และวิธีเดียวที่จะทำให้ทำงานออกมายอดเยี่ยมก็คือ เมื่อเรารักงานที่เราทำ ถ้าน้องๆยังหางานนั้นไม่ได้ จงหาต่อไปนะครับ ยังไม่หยุดยั้ง ก็เหมือนเรื่องหัวใจนะครับ เรื่องอื่นๆตรงที่เราจะรู้มันว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ และการทำงานก็เหมือนความสัมพันธ์ที่ดีแบบอื่น คือมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นผมอยากย้ำให้น้องๆตามหาความรัก ตามหางานที่รักนะครับ จนกว่าจะเจอนะครับ อย่าท้อถอย แล้วก็ข้อคิดนะครับ จะฝากไว้ว่า Stay hungry stay foolish ก็แปลว่าจงกระหายและทำตัวโง่ให้ตลอดเวลา ว่าถ้าเมื่อเราทำตัวอิ่มเมื่อไหร่ เราจะรู้สึกว่าตัวเองฉลาด และเราก็จะไม่มีทางพัฒนานะครับ ขอบคุณครับ